ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับพี่น้องครับ จากการที่ชาวนานะครับวิพากษ์วิจารณ์โครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ แล้วก็ให้ความคิดเห็นต่างๆนานาขึ้นมาบนโลกโซเชียลแน่นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับเฮ็ดให้กรรมาธิการเกษตรครับบ่อยู่ซื่อๆแล้วเนาะครับพี่น้องครับ จี้รัฐบาลยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ พร้อม 7 ข้อเสนอแนะนะครับ แล้วก็กรรมาธิการนะครับเพิ่นชี้หากมีความจำเป็นนะครับ ต้องมีโครงการคู่ขนาน พร้อมให้สิทธิ์เกษตรกรซื้อปุ๋ยเองตามความเหมาะสมว่าซั่นครับพี่น้องครับ ดีหลายเนาะครับพี่น้องครับ เพราะว่าจากการที่เสียงของชาวไร่ชาวนาของเฮานี่นะครับ ได้ดังทั่วประเทศนะครับ เฮ็ดให้กรรมาธิการเพิ่นและก็ตัวแทนของเกษตรกรชาวนาบ่อยู่ซื่อๆครับพี่น้องครับ ขึ้นไปเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกนะครับพี่น้องครับ ปุ๋ยคนละครึ่ง เพราะว่าเป็นโครงการที่พี่น้องประชาชนบ่สามารถซื้อปุ๋ยเองได้นะครับ แล้วก็ต้องเติมเงิน ซึ่งพี่น้องเกษตรกรจำนวนมากบ่มีเงินไปเติม แล้วก็ยุ่งยากนะครับพี่น้องครับ ล่าสุดนี้นะครับพี่น้องครับ กะผู้แทนนะครับของชาวนาของเฮานะครับ เพิ่นก็ได้ให้ความคิดเห็นไว้น่าฟังเลยทีเดียวเนาะครับพี่น้องครับ ผู้แทนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเพิ่นว่าจั่งซี้ครับ มีความเห็นว่าควรโอนเงินค่าสนับสนุนปุ๋ยและชีวภัณฑ์ให้กับเกษตรกรโดยตรง เพิ่นว่าครับ เพื่อให้สามารถเลือกซื้อปุ๋ยและชีวภัณฑ์ที่ตรงตามความต้องการของเกษตรกร เพิ่นว่าสุดยอดครับพี่น้องครับ และสอดคล้องกับสภาพพื้นที่เพาะปลูกในแต่ละพื้นที่ อีกทั้งเกษตรกรส่วนใหญ่มีเงินบ่เพียงพอในการจ่ายสมทบเข้าร่วมโครงการดังกล่าว และในบางพื้นที่ได้ล่วงเวลาในการใช้ปุ๋ยชีวภัณฑ์และกะการเพาะปลูกข้าว นายศักดินัยเพิ่นว่าจั่งซี้ครับพี่น้องครับ แม่นอีหลีครับพี่น้องครับ บางพื้นที่นะครับกะถึงเวลาที่ข้าวตั้งท้องแล้วเนาะครับ ก็มีคือกันเนาะครับ โดยเฉพาะข้าว กข 15 นะครับ ที่ได้น้ำงวดก่อนนี่ก็เริ่มแล้วเนาะครับ ซ้ำปุ๋ยสิมาก็พอดีข้าวตั้งท้องไปแล้วนะครับ ก็คือสิหล้าหว่านบ่ทันแล้วเนาะครับเนาะ โดยกรรมาธิการทางด้านการเกษตรนะครับ เพิ่นมีข้อเสนอแนะนะครับ เจ็ดข้อเสนอแนะก็น่าสนใจ เดี๋ยวพี่น้องมาฟังเบิ่งเด้อครับ เสนอแนะที่หนึ่งก็คือรัฐบาลควรยกเลิกโครงการดังกล่าว เนื่องจากพบข้อจำกัดหลายประการนะครับ แต่หากมีความจำเป็นต้องดำเนินโครงการดังกล่าวต่อไปนะครับ ควรกำหนดให้เกษตรกรมีสิทธิ์เลือกซื้อปุ๋ยเองตามความเหมาะสมนะครับ ควรเน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งเบิดนะครับ พี่น้องครับ กำหนดแนวทางนะครับ การทำงานอย่างรอบคอบนะครับ เพื่อประโยชน์ของเกษตรกรชาวนาโดยแท้จริงนะครับ ควรกำหนดมาตรการโครงการอื่นมาซ่อยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเป็นโครงการคู่ขนานกับโครงการปุ๋ยลดต้นทุนนี้นะครับ พี่น้องครับ กะว่าง่ายๆซะครับ พี่น้องครับ ควรสินำโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพนะครับ การผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละพันบ่เกิน 20 ไร่ ซึ่งเป็นโครงการที่ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับ ตรงตามความต้องการของเกษตรกรกลับมาใช้อีกเทื่อหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ กรมการข้าวนะครับ เพิ่นเสนออีกว่ากรมการข้าวและธนาคารเพื่อการเกษตรสหกรณ์ควรคำนึงถึงเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่บ่มีเงินในการจ่ายสมทบ โครงการสนับสนุนลดต้นทุนนะครับพี่น้องครับ แล้วก็กรมวิชาการเกษตรเนาะครับ สำหรับกรมวิชาการเกษตรนี่นะครับ ก็ควรสิเข้ามาซ่อยเหลืออย่างจริงจังนะครับ กรมการข้าวและก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นี่นะครับ ที่เข้ามานี่นะครับ ควรสิกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ พี่น้องครับ กรมส่งเสริมควรคำนึงแนวทางในการดำเนินให้เกิดความโปร่งใสในการจ่ายเงินพร้อมนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นให้ข้อเสนอแนะมานะครับ แล้วก็การส่งเสริมการเกษตรนี่ควรกำหนดมาตรการการขึ้นทะเบียนและประชาสัมพันธ์ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวครอบคลุมทันต่อระยะเวลาโครงการนะครับ ในส่วนนี้นะครับ โครงการนี้สิมาช้า มาช้าแล้วก็ขาดการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของราคาปุ๋ยก็บ่มีมาบอก ในเรื่องของจั่งใดล่ะครับ สูตรปุ๋ยเนาะครับ ก็บ่สอดคล้องนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ตรงนี้ก็เป็นปัญหาของโครงการนี้อยู่บ่น้อยคือกันเนาะ ล่าสุดนี่ตัดปุ๋ย 15 15 อย่างที่บ่าวศักดิ์ศรีได้รายงานเมื่อวานนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่บ่เหมาะสมบ่ควรอย่างยิ่งนะครับ ปุ๋ยที่เกษตรกรชาวไร่ชาวนาโดยเฉพาะภาคอีสานนี่ใช้เนาะครับเนาะ แล้วก็กรรมาธิการเพิ่นบอกว่า ข้อที่ 7 ที่เพิ่นขอนี่คือกรมการข้าวภายใน กรมการค้าภายในนี่ควรกำหนดมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ เพื่อเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าว นบข นะครับ ให้สอดคล้องกับต้นทุนอีหลี ต้นทุนของการผลิตนะครับ พี่น้องว่ามันมีหยังแหน่ คุ้มค่างบประมาณ เป็นไปตามวินัยของการเงินการคลังของรัฐ และครอบคลุมความต้องการของเกษตรกรอย่างแท้จริง โดยเฉพาะโครงการสนับสนุนบริหารการจัดการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละพันนะ จั่งใดก็ตามแต่นะครับ กรรมาธิการเกษตรและก็ตัวแทนเกษตรกรนะครับ ก็เน้นย้ำครับ เน้นย้ำหลายๆ ในเรื่องของไร่ละพันให้กลับคืนมา เพราะว่ามันตรงตามวัตถุประสงค์ เพราะว่าถ้าสิซ่อยเหลือเกษตรกรดีๆ นั่นบ่จำเป็นว่าต้องซ่อยเหลือแต่ค่าปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ แล้วก็บ่แม่นซ่อยเหลือหรอกครับ เป็นการบังคับซื้อนำปุ๋ยเนาะครับเนาะ เพราะว่าสูตรต่างๆ นี่ได้รับการกำหนดมาเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นการซ่อยเหลือไร่ละพันนี่มันสิมีประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรอย่างหลายครับ โดยเฉพาะสามารถไปซ่อยเหลือในด้านปัจจัยอื่นๆ นะครับ ค่ารถไถนะครับ ไถนาไถกบนะครับ ค่ารถเกี่ยวนะครับ หรือแม้กระทั่งค่าปุ๋ยนะครับ หลายๆ อย่างนะครับ สามารถบริหารจัดการได้เองโดยพี่น้องเกษตรกรนะครับ โดยที่ภาครัฐบ่ได้เข้าไปยุ่งในเรื่องความเหมาะสมตรงนั้นนะครับ เพราะว่าแต่ละครัวเรือนนะครับ แต่ละครัวเรือน แต่ละเกษตรกรแต่ละท่านมีความจำเป็นในการใช้ปัจจัยการผลิตที่แตกต่างกันนะครับ บางคนใส่ปุ๋ยน้อย บางคนใส่ปุ๋ยหลาย บางคนเบิดไปกับการไถตีดินหลายรอบนะครับ ตัวนั้นนะ ถ้าเอาปัจจัยนั้นไปซ่อยเหลือเกษตรกรอย่างจริงจังนะครับ เกษตรกรสิได้รับประโยชน์สูงสุดในโครงการนั้นๆ นะครับ ถึงแม้ว่าโครงการสิ แนมเบิ่งแล้วนะครับ มันสิเป็นของโครงการของรัฐบาลที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าฟังแล้วแล้วก็คิดไปนำนะครับ บางโครงการดีๆนะครับ รัฐบาลใดที่เพิ่นผ่านมาเพิ่นก็เริ่มคงไว้ทั้งนั้นครับ โดยเฉพาะช่วงแรกๆนี่ 30 บาทรักษาทุกโรคครับ มันเป็นโครงการดีกับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทย ก็รักษาไว้ ก็คงไว้ครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นบัตรประชารัฐนะครับ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรชาวเกษตรกร หรือว่าเป็นพี่น้องที่ยากไร้ที่เงินบ่หลายนะครับ เงินบ่หมุนบ่พอนะครับ ซื้อน้ำปูน้ำปลาก็พอได้ใช้ นั่นก็คงไว้ดีมากเลยครับ และโครงการที่ผ่านมาอีกไร่ละพัน ถ้าเกิดมันดีก็คงไว้ครับพี่น้องครับ อิหยังที่มันดีเป็นประโยชน์กับเกษตรกร เป็นประโยชน์กับประชากรของประเทศไทยก็ควรที่คงไว้ รักษาไว้นะครับ บ่ควรสิทอดทิ้งไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การช่วยเหลือปัจจัยการผลิตนี่นะครับ ก็สิบรรเทาความเดือดร้อนให้พี่น้องเกษตรกรบ่น้อย เพราะว่าเศรษฐกิจทุกมื้อนี้บ่ได้ดีเด้ครับพี่น้องครับ ขี้ฮ้ายแฮงคือกันครับพี่น้องครับ เงินทองก็ฝืดเคืองเนาะครับเนาะ เฮาก็ต้องมาประคับประคองกันในภาคของเกษตร ซึ่งเป็นการส่งออกหลักของประเทศไทยนะครับ ให้มีความมั่นคงก่อนนะครับ นี่แหละครับคือข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็ดีใจที่กรรมาธิการเกษตร และก็ตัวแทนเกษตรออกมาเรียกร้องแทนเกษตรกรนะครับ ก็ขอให้คำเรียกร้องนะครับเป็นผลนะครับ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารของปุ๋ยคนละครึ่งของมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวมื้อหน้ามีความคืบหน้าจั่งใด บ่าวศักดิ์ศรีสิมารายงานให้พี่น้องทราบอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สมมาพาควรนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้านะครับ พ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ